เนื่องจากเหตุผลดังกล่าวนั่นเอง บางครั้ง มักจะปรากฏว่าบิดามารดาเป็นคนที่น่านับถือ แต่กลับมีบุตรประพฤติตนเป็นคนพาลเกเร จนเรารู้สึกแปลกใจว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เรื่องนี้เป็นเพราะผู้ที่เป็นบิดามารดาเป็นคนดีในแบบถือประโยชน์ตนเป็นสำคัญ ถึงแม้มีด้านนอกจะเห็นเป็นคนดี แต่ในทางวิญญาณมีเมฆหมอกความขุ่นมัวมาก จึงส่งผลสะท้อนมายังบุตรของเขา บางกรณีเด็กสองคนที่น้องอยู่ในครอบครัวเดียวกัน คนหนึ่งเป็นคนดี แต่อีกคนหนึ่งเป็นคนไม่ดี ที่เป็นเช่นนี้ สาเหตุจากความประพฤติในชาติปางก่อน เป็นบาปของบิดามารดา ซึ่งใคร่ขออธิบายดังนี้ การอธิบายเรื่องนี้จำเป็นจะต้องกล่าวถึงหลักการเกิดใหม่ ซึ่งในชั้นต้นนี้ถึงอธิบายอย่างง่ายๆก็คือมนุษย์เรานั้นเมื่อตายไปแล้ว ก็จะไปอยู่ในโลกวิญญาณ หรือเรียกว่าไปเกิดใหม่ในโลกวิญญาณ ในทางพุทธศาสนา เรียกว่า สสันทวาตี แปลว่าไปเกิด ซึ่งถ้ามองจากทางด้านโลกวิญญาณแล้ว เราสามารถจะกล่าวเช่นนั้นได้ อย่างไรก็ตามในโลกวิญญาณจะมีปฏิกิริยาการชำระล้างเกิดขึ้นตามส่วนของบาป ที่เขาผู้นั้นได้เคยกระทำไว้ในโลกปัจจุบัน เมื่อวิญญาณถูกชำระให้บริสุทธิ์จนถึงระดับหนึ่งแล้ว ก็จะเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง สำหรับผู้ที่ทำความชั่วในชาติก่อน และต้องเสียชีวิตลงเพราะถูกลงโทษ หรือด้วยเหตุอื่น เขาจะบังเกิดความรู้สึกเสียใจและมีความผิด ความคิดฝังใจว่าความชั่วเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ หากได้กลับมาเกิดอีกจะเป็นคนดีให้ได้ ดังนั้นผู้ที่เกิดมาชาตินี้เป็นคนดี ในชาติก่อนอาจจะเคยกระทำความชั่วไว้มากก็เป็นได้ มีบุคคลจำนวนมากขณะที่มีชีวิตอยู่ไม่เชื่อเรื่องโลก ภายหลัง การตาย ดังนั้นเมื่อไปอยู่ในโลกวิญญาณแล้วจึงไม่อาจอยู่ได้อย่างสงบ และความยึดมั่นถือมั่นอยู่กับการมีชีวิตจะทำให้เขาเหล่านั้นกลับมาเกิดใหม่อีก ทั้งๆที่ยังไม่ได้รับการชำระให้ล้างให้บริสุทธิ์อย่างเพียงพอ เนื่องจากบาปหรือมลทินยังเหลืออยู่ จึงต้องเกิดปฏิกิริยาการชำระล้างในชาติภพปัจจุบัน ปฏิกิริยาการชำระล้างเป็นความทุกข์ทรมานเฉพาะ เพราะฉะนั้น การที่บางคนทั้งๆที่เกิดมาเป็นคนดี แต่ไม่มีความสุขก็เนื่องมาจากเหตุผลข้างต้นนั่นเอง บางคนร่างกายไม่สมประกอบมาแต่กำเนิด เช่น ตาบอด เป็นใบ้ หูหนวก หรือแขนขาพิการ เป็นต้น ที่เป็นเช่นนี้ก็เนื่องมาจากชาติก่อนได้ไปเสียชีวิตอย่างผิดธรรมชาติ และบาดแผลยังไม่ทันได้รับการชำระล้างให้บริสุทธิ์ กลับมาเกิดใหม่ เกี่ยวกับเรื่องการกลับมาเกิดใหม่นี้ ใคร่ขอเขียนถึงตัวอย่างจริงที่เกิดที่เห็นได้ชัดเรื่องหนึ่งคือ เมื่อปรากฏเสมอว่าทารกที่เกิดใหม่ มีหน้าตาคล้ายคนแก่ เนื่องจากคนแก่กลับชาติมาเกิด แต่เมื่อเวลาผ่านไป สองถึงสาม เดือน เด็กนั้นก็เริ่มมีหน้าตาน่าเอ็นดูแบบเด็กทารก เรื่องนี้ผู้ที่ประสบมีประสบการณ์มาแล้ว คงยอมรับว่าเป็นความจริง มโนทุจริตของบิดามารดาบางครั้งอาจจะสะท้อนมาถึงบุตร จนทำให้บุตรกลายเป็นคนชั่ว ส่วนจิตที่เป็นกุศลของบิดามารดาจะสะท้อนกลับมาทำให้บุตรเป็นเด็กคนดีก็มี มักมีตัวอย่างปรากฏอยู่เสมอว่าในกรณีของครอบครัวที่มั่งมีขึ้นมา โดยบิดามารดาได้ทรัพย์สมบัติในทางมิชอบ บรรพบุรุษทราบดีว่าครอบครัวจะเจริญรุ่งเรืองได้ไม่นาน ตราบเท่าที่ยังไม่มีการใช้เงินที่ได้มาในทางมิชอบนั้นให้หมดไป จึงดลบันดาลให้บุตรคนใดคนหนึ่งเป็นหนุ่มเจ้าสำราญใช้จ่ายผลาญเงินทอง ทรัพย์สมบัติให้หมดสิ้นไปจนไม่มีเหลือ บุตรที่ได้รับเลือกให้เกิดมาเป็นคนสุรุ่ยสุร่ายเสเพลนั้นจึงนับว่าเป็นมีความสำคัญมาก เพราะถือว่าเขาได้มาช่วยเหลือครอบครัวให้พ้นภัย เขาจึงสมควรได้รับความเห็นใจที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ล้างผลาญสมบัติเงินทองของครอบครัว สายใยวิญญาณที่ได้เชื่อมโยงแต่เฉพาะกับญาติใกล้ชิดที่มีชีวิตอยู่เท่านั้น แต่ยังถ่ายทอดไปถึงวิญญาณในโลกวิญญาณภายหลังการตายด้วย บางสายก็เชื่อมโยงกับฝ่ายพระ บางสายก็เชื่อมโยงกับฝ่ายมาร ฝ่ายพระย่อมส่งเสริมความดี และฝ่ายมารย่อมส่งเสริมความชั่ว มนุษย์ต้องอยู่ฝ่ายพระหรือฝ่ายมาร ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชักจูงอยู่เสมอ วิญญาณที่ได้รับการชำระล้างให้บริสุทธิ์จนถึงระดับหนึ่งก็จะได้รับเลือกให้เป็นชุโงเร วิญญาณผู้พิทักษ์ และคุ้มครองรักษามนุษย์ โดยผ่านสายใยวิญญาณกล่าวคือลักษณะที่จะเกิดภัยอันตรายชุโงเรก็จะช่วยเหลือโดยแจ้งสัญญาณอันตรายให้คนในโลกปัจจุบันทราบ ตัวอย่างเช่น กรณีตั้งใจจะโดยสารรถไฟขบวนหนึ่ง แต่เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นทำให้ขึ้นรถไฟขบวนนั้นไม่ทัน จึงต้องขึ้นรถไฟขบวนใหม่แทน และภายหลังได้ทราบว่ารถไฟที่ขึ้นไม่ทันนั้นได้ประสบอุบัติเหตุ ทำให้มีการตายและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก การรอดพ้นจากอันตรายเช่นนี้ เกิดจากปฏิบัติการของชุโงเร โดยที่ชุโงเรทราบล่วงหน้าถึงชะตาชีวิตของผู้ที่อยู่ในโลกปัจจุบัน ถึงจึงพยายามแจ้งเหตุให้ทราบด้วยวิธีการต่างๆ สายใยวิญญาณจะมีจำนวนมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับระดับชั้นของผู้นั้น สำหรับผู้ที่มีมาก เช่นหัวหน้าครอบครัว จะมีสายใยวิญญาณ เชื่อมโยงกับบุคคลในครอบครัว คนรับใช้ ญาติและคนรู้จัก ถ้าเป็นประธานบริษัทก็จะเชื่อมโยงกับพนักงานในบริษัททุกคน ถ้าเป็นข้าราชการ ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน นายอำเภอ นายกเทศมนตรี ผู้ว่าราชการจังหวัด นายกรัฐมนตรี ประธานาธิบดี หรือพระมหากษัตริย์ บุคคลเหล่านี้ย่อมมีสายใยวิญญาณเชื่อมโยงกับประชาชนที่อยู่ในเขตการปกครองหรือผู้อยู่ในบังคับบัญชาของตน ยิ่งมีตำแหน่งสูงเท่าไหร่ ยิ่งจะมีจำนวนสายใยวิญญาณมากขึ้นเท่านั้น จากความหมายข้างดังกล่าว ผู้นำจึงจำเป็นจะต้องมีบุคลิกภาพที่สูงส่ง ถ้าวิญญาณของผู้นำขุ่นมัวจะมีผลสะท้อนไปยังบุคคลจำนวนมาก ทำให้คนทำให้ความรู้สึกนึกคิดของคนจำส่วนใหญ่เลวลง ฉะนั้นผู้ที่เป็นนายกรัฐมนตรีนอกจากจะต้องเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ และมีปัญญาแห่งธรรมที่จะพิจารณาสิ่งต่างๆให้ได้อย่างถูกต้องแล้ว จึงจำเป็นจะต้องมีบุคลิกภาพที่สูงส่งด้วย การที่ความนึกคิดของประชาชนเลวลง ผู้คนประพฤติผิดทำนองคลองธรรม หรืออาชญากรมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหล่านี้ เป็นความรับผิดชอบของผู้บริหารประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้านักการศึกษารู้ว่าบุคลิกภาพของตนมีผลสะท้อนถึงลูกศิษย์โดยผ่านทางสายใยวิญญาณแล้ว เขาก็จะพยายามขัดเกลาจิตวิญญาณของตนอยู่เสมอ เพื่อมิให้ขายหน้าได้ในฐานะปูชนียบุคคล โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักการศาสนาเช่น ผู้ก่อตั้งนิกาย ประธานองค์การศาสนา หรือศาสนาจารย์ โดยที่บุคคลเหล่านี้ได้รับความเคารพนับถือจากศาสนิกจำนวนมาก พลังสะท้อนกลับของจิตวิญญาณจะปรากฏอย่างชัดอย่างเห็นได้ชัด จึงควรระมัดระวังในเรื่องนี้ให้มาก หากอาศัย ตำแหน่งอันสูงส่งนี้กระทำในสิ่งที่ไม่ควรกระทำ ก็จะมีผลสะท้อนถึงศาสนิกทั้งมวลในที่สุด ศาสนานั้นๆก็จะถึงแก่ความเสื่อม ตัวอย่างเช่นนี้เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปอยู่แล้ว สายใยวิญญาณนั้นมิใช่มีแต่ในมนุษย์เท่านั้น แม้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยังมีสายใยวิญญาณเชื่อมโยงกับมนุษย์เช่นเดียวกัน แต่มีความแตกต่างกันกับสายใยของมนุษย์ คือ สายใยวิญญาณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีสภาพเป็นแสง สำหรับสายใยวิญญาณของมนุษย์ผู้มีวิญญาณอยู่ในระดับสูง จะมีความแวววาวมากพอประมาณ แต่โดยทั่วไปส่วนใหญ่มักเป็นเส้นสีขาวปนเทา ไม่มีความแวววาว ส่วนคนชั่วช้าเลวทรามจะเป็นสีดำ กรณีการคบมิตรนั้น ควรเลือกคบแต่คนที่ดี เพราะการสมาคมกับคนที่ดีย่อมพาไปสู่ความดี การสมาคมกับคนชั่วย่อมพาไปสู่ความชั่ว นี่คือผลสะท้อนถึงที่เกิดจากสายใยวิญญาณ แม้แต่ในระหว่างทวยเทพก็ยังมีฝ่ายพระและฝ่ายมาร เนื่องจากสายใยวิญญาณของพระเป็นแสงสุกใส ดังนั้นเมื่อกราบไหว้บูชาอยู่เป็นกิจเป็นนิจจึงทำให้สายใยวิญญาณของมนุษย์ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ ส่วนสายใยวิญญาณของฝ่ายมาร แทนที่จะเป็นแสงสุกใส กลับทำให้ได้รับกลิ่นไอแห่งความชั่วร้ายชนิดหนึ่ง ซึ่งทำให้ความนึกคิดของเราเลวลงและกลายเป็นผู้ปราศจากความสุข ฉะนั้นในกรณีของการความรักความศรัทธาจำเป็นจะต้องแยกให้รู้ลักษณะของฝ่ายพระและฝ่ายมาร ถึงแม้จะเป็นฝ่ายพระ แต่ความรุนแรงของแสงจะแตกต่างกันตามระดับความสูงส่งแห่งทิพยวิสัย การที่ศาสนิกพบปาฏิหาริย์มากมายด้วยเสมอกับระดับความสูงส่งของเทพนั้นๆ เป็นเพราะสายใยวิญญาณมีความสุกใสนั่นเอง ที่กล่าวมาข้างต้นเป็นการอธิบายถึงความหมายของสายใยวิญญาณเกี่ยวกับมนุษย์ โดยสังเขป ส่วนของต่างๆ นอกเหนือจากมนุษย์ ก็มีความ มีการทำงานของสายใยวิญญาณด้วยเช่น บ้านพักอาศัย อุปกรณ์ เครื่องใช้ ที่เราโปรดปรานและนิยมใช้เสมอ ถ้ายิ่งเป็นสิ่งของเครื่องใช้ที่เจ้าของโปรดปรานเป็นพิเศษสายใยวิญญาณก็จะยิ่งมีขนาดใหญ่ขึ้น เสื้อผ้าและเครื่องประดับต่างๆก็เช่นกัน เคยมี เรื่องบันทึกลงในนิตยสาร จิตวิญญาณของสหรัฐอเมริกาเรื่องหนึ่งว่า มี สตรีที่มีความสามารถที่น่าอัศจรรย์มากผู้หนึ่ง เธอสามารถทราบลักษณะของหน้าตา อายุและพฤติกรรมต่างๆ ในระยะหลังๆของผู้ที่เป็นเจ้าของภาชนะได้ กล่าวคือเธอเพ่งมองไปยังภาชนะนั้น ก็จะมีภาพเหตุการณ์ต่างๆ ถูกถ่ายทอดออกมาโดยสายใยวิญญาณนั่นเอง เมื่อพิจารณาจากเรื่องนี้แล้ว ทำให้ทราบว่าการทำงานของสายใยวิญญาณนั้นสลับซับซ้อนและละเอียด ลึกซึ้งเพียงไร ระยะหลังๆนี้ มีการค้นคว้าทางด้านวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับแสงคอสมิก กันมาก แต่ในทัศนะของข้าพเจ้า แสงคอสมิกที่ว่านี้ก็คือ สายใยวิญญาณที่เชื่อมโยงระหว่างดวงดาวกับโลกนั่นเอง อันที่จริงโลกที่การที่โลกเราสามารถอยู่ได้อย่างมั่นคงกลางอวกาศนั้น เป็นเพราะสายใยวิญญาณของดาวเคราะห์ที่อยู่รอบๆโลกดึงดูดเอาไว้ ด้วยเหตุนี้จำนวนของสายใยวิญญาณ ดังกล่าวจึงมีมากมายหลายหมื่น หลายร้อยล้านจนสุดที่จะคณานับได้ และสายใยวิญญาณเหล่านี้ จบซีซั่นแรกก่อนค่ะ